สี่ปีเท่านั้น เวลาไม่มีถอยหลัง จำคำของลุงแม่ทัพไว้ แม่ทัพคิดอย่างนี้ตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วว่า แม่ก็ยากจน พ่อก็เป็นสิบตำรวจเอก ไม่มีอะไรจะกินเท่าไหร่ เราต้องช่วยตัวเองขยัน นะครับ เรียนหนังสือ ไปสอบ ไปสอบโรงเรียนทหาร ขอเงินพี่ชายไปคนละห้าร้อยบาท มาใบหนึ่ง คนมองเห็นน่าจะประมาณกิโลหนึ่งก็เห็นกระเป๋าแล้วใบนี้นะ ย่ามพระ ได้ย่ามพระให้ ให้ลูกใส่เอกสารไปสอบที่กรุงเทพ ให้นั่งรถไฟไปนะลูกว่าเดินลัดไปเลยว่างั้น <laughs> ลงหัวลำโพงแล้วเดินลัดไปเลยว่างั้น สอบเตรียมทหาร ชีวิตมันรันทดเหลือเกิน